ส่วน พวกนี้น้ำมันเครื่องไม่องไม่ไอ น้ำไม่ดันควันไม่ดำอยู่แล้วนะครับ รถใหม่ป้ายแดงขนาดนี้นะพี่น้องเอ๋ย สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับวันนี้ส้มแบ้มีรถจะมานำเสนออีกแล้วนะครับ ด้านหลังของผมเป็นกระบะตอนเดียวนะครับคอกสูงเสริมแหนบกระทะผ่าให้เรียบร้อยนะครับ เป็น Toyota Hilux Revo นะครับจดทะเบียนปี 2017 นะครับ ผ่อนเดือนละ 6,000 กว่าบาทคันนี้นะครับผ่อนเดือนละ 6,000 กว่าบาท ใช้เงินดาวน์เพียง 9,000 บาทนะครับ 9,000 บาท มีเงิน 9,000 บาทเอารีโวสีขาวคันนี้ไปใช้งานได้เลยพี่น้องเอ๋ยนะครับส่วนใครที่สนใจคันนี้นะครับเบอร์โทรอยู่ด้านล่างให้โทรมาสอบถามกันก่อนเด้อพี่น้องเด้อนะครับส่วนรายละเอียดรถคันนี้จะเป็นยังไงสวยแค่ไหนโดนใจกันหรือเปล่า ติดตามไปกับส้มแบ้เลยนะครับผมนี่เลยครับ Toyota Hilux Revo สีขาวคันนี้นะครับพร้อมใช้งานเป็นเครื่องยนต์ 2008 นะครับเสริมแหนบกระทะผ่าคอกสูงนะครับ รถสวยพร้อมใช้งานนะครับวิ่งดีขับดีสีเดิมจากโรงงานด้วยนะครับนี่ นะครับรถคันนี้นะครับป้ายทะเบียนผอพึ่งกไก่5609 สกลนครนะครับ พร้อมใช้งาน ราคาอยู่ที่345,000 บาท 345,000 บาท ดาว 9,000 บาทนะครับดาว 9,000 บาท มีเงิน 9,000 บาทเอารีโวคันนี้ไปเลยนะครับนี่ผ่อนเดือนละ 6,900 นะครับ 6,900 หรืออยากส่งถูกเพิ่มเงินดาวเข้าไปงวดถูกลงมา ไฟตาเดิมนะครับคันนี้ไม่มีไฟตัดหมอกให้นะครับ ไฟตาเดิมๆนะครับไม่มีร่องรอยแตกร้าวทั้งสองด้าน ไฟสวย นะครับกระจังหน้าสวย นะครับฝากระโปรงเดิมนะครับนี่ เดิมๆจากโรงงาน นะครับอาจจะมีคราบนิดหน่อยเพราะว่าฝนตกนะครับเมื่อคืนนี้ นะครับ ในคอกสูงด้วยนะครับเสริมแหนบกระทะผ่าเรียบร้อย สายบรรทุกรู้กันเลย ล้อเป็นล้อขอบกระทะนะครับล้อเดิมจากโรงงานนะครับยางบริดจสโตน ดอกยางดียางดี4เส้นนะครับของเหลวเราเปลี่ยนให้ใหม่ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเกียร์เฟืองท้ายนะครับเราเปลี่ยนให้ใหม่เรียบร้อย ป้ายภาษีมกราปี68ใช้กันถึงปีหน้านะครับกระจกหน้าดี ไม่มีร่องรอยแตกร้าวนะครับขายนะครับขายใครอยากจะซื้อเราขายคันนี้ นะครับเครื่องยนต์ 2.8 Hilux Revo นะครับ กระบะตอนเดียวเสริมแหนบกระทะผ่าเรียบร้อยประตูไม่ช้ำ กระจกไฟฟ้า สวยงามนะครับสวยกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว ดาว 9,000 บาทเบาะเป็นเบาะผ้านะครับนี่โอ้สวยนะครับนี่ นะครับ ดูด้านหลังนะพี่น้องเอ๋ยนะครับ ด้านหลังโอเคสวยงามอยู่นะครับเปิดยากนิดหน่อย นะครับ นะครับ จดทะเบียนปี 2000วันที่ 16 มกราคม 2561 นะครับ เครื่องยนต์ 2.8 เชื้อเพลิงดีเซล 170 แรงม้านะครับ อยู่ที่ลำดับที่ 3 นะครับคันนี้อยู่ที่ลำดับที่ 3สวยงามนะครับนี่ ด้านในสะอาดสะอ้านกว้างขวางดี นะครับ สวยๆเลย ไม่มีตำหนิไม่มีรอยลักยิ้มรอยขนแมวนะครับนี่ ได้กระทะพา นะครับเราใส่ตัวนี้ที่ครอบตัวนี้เข้าไป ดูสวยอีกแบบหนึ่งเลยล่ะ คอกสูงเหล็กอย่างหนานะครับมีกันชนท้ายให้ด้วยนะครับนี่Toyota Hilux Revo คันนี้นะครับ ไฟท้ายดีนะครับทั้งสองด้านไม่มีร่องรอยแตกร้าวเลยนะครับนี่ เปิดฝาท้ายดูกันหน่อยนะครับ ฝาท้ายสวยๆนะครับนี่ฝาท้ายสวยๆ ลองกระบะเป็นยังไง ชึบ โอ้คือแข็งแท้ โอ้มันแข็งพี่น้องเอ๋ยเปิดไม่ได้แข็งแข็ง นะครับ เล็บจะหัก กระบะไลเนอร์แข็ง นะครับ เอาดูช่วงล่างกันก่อน ช่วงล่างก็มียางอะไหล่ให้หนึ่งเส้นนะครับนี่โช้คดีแหนบดีเสริมแหนบ เสริมโช้คมาแล้วนะครับนี่ ชัดสีสวยนะครับ กระบะไม่ผุไม่ก่อนไม่มีรอยปะรอยปุ นะครับ บรรทุกผักบรรทุกผลไม้สบายบรรทุกวัวควายสบายเลย นะครับใครที่อยากจะได้กระบะรถคอก เสริมแหนบกระทะพา สวยๆรีโวคันนี้นะครับตอบโจทย์เลยล่ะนะพี่น้องนะ ครับได้เสริมแหนบกระทะพาไปด้วยนะครับ รถสวยๆ พร้อมใช้งาน ส่วนประตูฝั่งทางด้าน คนขับก็ไม่ช้ำนะครับ นี่นะครับประตูสวยๆกันเลย เพจจากโรงงานอยู่ครบนะครับเบาะก็ไม่ขาดนะฝั่งทางด้านนี้นะ เม็ดอาร์คเป็นยังไงเม็ดอาร์คสวยๆนะครับนี่ เห็นหรือเปล่าสะท้อนแสงนิดหน่อยนะครับ สวยงามสวยงาม นะครับ ดาว 9,000 บาทผ่อนเดือนละ 6,900 นะครับ 6,900 ฟังเสียงเครื่องยนต์กันหน่อยนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายไหมนะครับพวกส่วนเกียร์ เป็นเกียร์ธรรมดานะครับเบรกมือใช้ได้นะครับเบรกมือใช้ได้ จอทัชสกรีนโอเคนะครับเอาฟังเสียงเครื่องกันหน่อย ร้อนเลยนะครับ เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายครับ ทีเดียวติดเลยนะครับส่วนแอร์นะครับ เกียร์ 1เกียร์ 2เกียร์ 3เกียร์ 4เย็นนะครับเย็นฉ่ำ นะครับ นี่นะครับ ส่วนกระจกนะครับขึ้นง่ายลงง่ายสบายนะครับนี่ นะครับ ขึ้นง่ายลงง่ายสบาย นะครับ ราคาอยู่ที่ 345,000 บาทเด้อ นะครับ 345,000 บาท ผ่อนเดือนละ 6,984 งวด ดาว 9,000 บาทนะครับ ดาว 9,000 บาท มีเงิน 9,000 บาท เอารีโวคันนี้ไปใช้งานได้เลยนะครับ ใช้งานได้ทุกจุดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟเลี้ยวไฟท้าย พวกนี้นะครับใช้ได้หมดนะครับนี่ นะครับใช้ได้หมดอย่างกับรถใหม่ป้ายแดงเลยแหละพี่น้องเอ๋ยนะครับ เดี๋ยวพาทุกท่านไปดูห้องเครื่องนะครับว่าเป็นยังไงเนาะพี่น้องเนาะนี่นะครับห้องเครื่องของรีโวคันนี้นะครับ ห้องเครื่องสวยงามมากๆเลย เสียงเครื่องยนต์นิ่มเดินเบานะครับ ห้องเครื่องสะอาดสะอ้าน สวยกว่านี้ไม่มีอีกแล้วพี่น้องเอ๋ยนะครับ แบตเตอรี่ใหม่ไฟยังแรงนะครับนี่นะครับ ส่วน พวกนี้น้ำมันเครื่องไม่องไม่ไอ น้ำไม่ดันควันไม่ดำอยู่แล้วนะครับ รถใหม่ป้ายแดงขนาดนี้นะพี่น้องเอ๋ย นะครับ ฝาหน้าเดิมนะครับนี่ น็อตไม่เคยขยับเลยละนะครับ พวกนี้เดิมๆหมดนะครับ ฝากระโปรงเดิมนะครับ จากโรงงาน รถไม่เคยชนหนัก ไม่เคยชนเบา ไม่เคยพลิกคว่ำไม่เคยจมน้ำ นะครับ สวยขนาดนี้ นะครับ 9,000 บาท ดาว 9,000 บาทเพจจากโรงงานอยู่ครบนะครับ สวยงามนะครับ สวยงาม พร้อมใช้งานใครที่อยากจะได้กระบะตอนเดียวเสริมแหนบกระทะผ่า รีโวคันนี้นะครับผมดาว 9,000 บาทได้พี่น้องเด้อได้รถปีใหม่ไปด้วย นะครับ ก็จะประมาณนี้นะพี่น้องเนาะสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจ Toyota Hilux Revo คันนี้นะพี่น้องเอ๋ย คันนี้ขายอยู่ที่ราคา 345,000 บาท 345,000 บาท ออกรถเพียง 9,000 บาทนะครับ 9,000 บาท ผ่อนเดือนละ 6,900 นะครับรถสวยๆสภาพดีๆนะครับพี่น้องครับใครจะมาดูรถก็แวะมาดูได้ที่เต็นท์สมพงษ์อำเภอพังโคนจังหวัดสกลนครเน้นนะครับเน้นให้โทรมาก่อนเบอร์โทรอยู่ด้านล่างเด้อ 0800137208 เน้นให้โทรมาก่อนนะครับผมมาสอบถามกันก่อนว่ารถยังอยู่ไหมนะครับหรือเข้ามาแล้วก็บอกว่า ดูมาจากเพจส้มแบ้นะครับเราจะได้ส่วนลดพิเศษเด้อพี่น้องเด้อส่วนคลิปหน้าจะพาทุกท่านไปดูรถอะไรยี่ห้ออะไรก็ฝากกดติดตามไว้นะครับ คลิปนี้ส้มแบ้ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ